สวัสดีปาลุง
สบายดีพี่น้อง
พบกับส่องบ่าวดุ่ยคือเก่าเนาะปาลุง มื้อนี้ก็ บ่าวแม่นจะเฮ็ดหยัง <laughs> อยู่กับบ่าวแม่นนะมื้อนี้ ตอนนี้เฮาก็ได้มาที่บ้านน้องเยี่ยมปาลุง
มาหยังบัด
เฮามีของมาฝาก
มาหน่อย
มาหน่อยต่างหากปาลุงไง มากับบ่าวแม่นบ่าวแม่นเพิ่นบ่กล้าเข้าไปปาลุงเพิ่นให้
บ่บ่เจ้านั่นบ่าวดุ่ยจะมาขายข่อย
เพิ่นให้บ่าวดุ่ยเข้าไปก่อนเพิ่นว่า
เขียนเพลงเองกันนั่น
เข้าไปแล้วแม่เพิ่นว่านิ่งกันให้เข้าไปเพิ่นบ่กล้าไปบ่มีตัวทรงเพิ่นว่า
เอาเกี่ยว
โอ้ยมาคือบ่าวแม่นเพิ่นนะทำท่าเป็นย่างกินหมากกะทันอีก
โอ้เห็นหมากกระทันหวานเนาะ
อือเอามากินนำแน่
บ่บ่
โอ้ อุตส่าห์พามาฮอดเลย เอ้ยการเพิ่นเฮ็ด เอามากินนำแน่หมากกะทันนะ
ขม
ขมก็สิกิน ตอนนี้เราก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่ แต่เห็นแวบๆหน่อยจักสิแม่นหรือบ่แม่นปะลุง
ตอนที่เจนมีหน่อยไปแบบไหน
จักยังบ่ฮู้
เหนื่อยก่อนเด้อหาหอดเลย
ไปถิ่มกันบ่
ถิ่มแล้ว
เอ้าก็บ่ได้มาแต่เฮิงแล้วเนาะ เพิ่นได้ยกเสาเฮือน เป็นที่เรียบร้อยมันมาแต่เฮิงเลย บ่าวแม่น คนหล่อ พี เอฟ ซี เพิ่นแซวให้น้องเยี่ยม
บ่แมนบ่แมนแซ่บเจ้าคุณบ่าวดุ่ย
อือ นี่ของที่เฮาสิมาฝากน้องเยี่ยมปะโถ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 บ่ได้เลยบ่าวแม่นเอ้ย นี่ หวานบ่หวานก็ให้มันหูไป
จ้า ขอคมๆหน่อยเนี่ย
เจ้าน่ะคุ้มแล้วมันกระทันพอแล้ว
ยังไง หลัง สูงก็
มาเลยแม่ตากล้องจะสิยืนเห็นยัง
เปิดกันสั่นอยู่นี่ โอ้ มีแต่แต่แนวบำรุงมาให้เนาะเจ้าเนาะ มื้อ
เจ้าได้ได้ยังมา
โอ้ได้แต่ใจไหน แบ๊
เวลาหลักอันยิบอยู่บ่จัก อะไรยินเบิดได้นะ
เอ้ย โอ้ทะเล
หลักอันนี้บ่แม่น มาฝากเนี่ยมีแต่ใจ
ของแท้เนาะไม่ใช่เอาสิ่งของ
เอาหน่ะมีดนะเอานะ
นี่นะ
นี่ข้าวจี่กับนมป่ะ
ขอบใจละลาย ก็สบายดีพี่น้อง
อ่าเธอบ่าวดุ่ย
ตัวแสบกูอยู่พี่น้องเลย
ตัวเสียไปกับป่า
แน่ว่าสิมาหาอยู่
แสบอันเมื่อหน้านะโพ เมื่อกี้นี้
ตากล้องเข้าขึ้นมาบ่เนาะ
ขึ้นหั้นแหล้วเนาะ
ตากล้องอยากตากแดดบ่
ตากล้องหนาว
ส่วงมันส่วงยามหนาวเด้
แม่น
มาสิได้มาเถอะหนึ่ง
แม่นแล้ว บ่าวดุ่ยบ่พามาจักเทื่อ
นี่ มาจูดกันหรอพามา
แนวใดซะ
ไปสิได้มาตัวหนึ่ง แต่ตามเพิ่นมีแต่ว่าไปทางใหม่
คือว่าได้สิเบิ่น
มันนี่นะ ตา
เน้นโชคชะตา
เน้นส่งสตาร์ว่าสิพอหรือบ่พอ
อื้อ
ที่แรกเพิ่นว่าอยู่เฮือนอาหืม มาหรือบ่เนาะเขาคิดว่า พากันนั่งเล่นเทิงเติบตัดสินใจได้ พากันไปลองเบิ่ง เสี่ยง
เสียงโซ่
ว่าสิพอหรือบ่พอนะ
แต่ว่าเสียงโซ่มาเลย
แม่นมาสุดท้ายก็พออยู่ดีปะลุง
มากับมาเมื่อกี้นะ
แสดงว่ามาทันการซะ
นะ
มาสากกว่านี้คือสิบ่ทันเพิ่นอยากไปทางใหม่อีก
เอาเลยไปไว้
คันมาไวก็คือสิบ่พอ
<laughs> มันต้องกะเวลาเป๊ะๆแล้วได้
อืม ต้องกะเวลาไปเลย
ก็มาไวก็บ่เห็นคือเขาเว้า
อืม
ไผวะ คอมเมนต์ว่ามาบ่เห็น
เน้นในส่องไป
ช่องกู
ต้องกะใส่
ดวงดี เอ้ <laughs> บุกมาคือเก่าวันนี้
มาจนได้เนาะ
อืมมาจนได้ส่วนน้องออน
กระดออลีนะบ่าวดุ่ยนี่
ส่วนน้องออนน้องออนกับบุมานำ น้องออนข้ามีอยากไปสันตีบาน
นะว่ามันจะค่ะเขาโลกเนาะ
น้องออน นักฟุตบอล สงสัยอนาคตติดทีมชาติ
แบะ
ส่วนมาแล้วบ่มา เราสิลงเตะบาน
จะมักได้บ้านเลย
นี่
บ่าวดุ่ยจะมักหยัง
มาหาเงิน
บี้
แม่นความบ่ดี จะมีกินมีใส่บ่
แม่น บ่มีเงินก็บ่มีกิน
แม่น
คือมื้อนี้มันต้องใช้เงินในคือมื้อนี้ หาเงินก็ยังยากซะ
บ่าวดุ่ยสิหยัง
จะมาหาหยังมาสี่แห้งเต็
โอ้อีซี่มัน
มืดมือก็ไปฮอดโลแท้เลยนะ
มันยาย่อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ แต่บ้านเฮานะเฮาบ่มีกกขี้ซี่ซ้ำ
อืมเห็นละหัว
ให้เจ้าบักลงเบิดเลย
เห็นละหัวเบิด
นี่ลักหัวเห็ดถ่านลงเตา นี่นาทีนะ
เป็นอะไรบ่าวดุ่ยได้มา
ตื่นเต้นนะจักหน่อย
อุ้ยพี่จังสิมาตื่นเต้นมานี่ก็สิตื่นเต้น
อ้าวตื่นเต้นเลยมากเธอวะบ่อยู่เฮือนนี่เนาะมาผัดโพะเสยสิบ่ตื่นเต้นแน่ได้ แต่ถามว่าอยู่เฮือนอาให้เนาะ
นี่
พอจนได้เนาะ
อืมไม่เห็นมาพอจนได้
กระดอลีบ่าวดุ่ย
สงสัยโศกชะตา
วี ดาชีว่า
เอาเนาะ
หืม ยัก
โอ้ยแม่เยี่ยมเลยคุณก้อยแจ่วมาปิ้งนี่นี่มันสิก้อยเป็นบ่ มึงไปมาเลย
ไปใส่
อามึงไปนั่นน่ะ
ไปมาแล้ว
ด้วยใช่ป่ะ
อุ้ยมาแต่หึงแล้วพ่อแห้ง
กูระบายกี่ซี่กับบ่ได้พ่อน โล
อ่ะเป็นยัง
งานลอย
มันบ่มี
มาแต่เที่ยงพอ
มันเลยยกใหม่
โอ้มาแต่แต่ข้าวหีตุ่ม
ขนาดกระมุ่งเลยนี่นะ
บ่าวดุ่ยบ่มาเมืองซอยบ่
สิไปอย่าว่าสิไปเว่าน่ะ
ไปเลยเนาะ ไปไปไปกลับมาไปนอน
มาคัดไปอั่นคัดไปกลับกับมันบ่ได้ห้อย คัด คัดไปกลับก็ก็ได้กูกูน่ะบ่ได้ยากกูน่ะกู
ไปกลับเพราะว่าเอื้อปุ้ยก็อยากไปนำ
ไปใช่บัดนี้
ไปน้องบัวลาว
ป้า
ภาพเขา
น้องบ่ลาว จักอยู่ทางใด ไปไวบ่มึง
ไปละละมันสิได้สิแตกหยัง
ไป
เออ
นี่
กราบ
นี่
ไปงุมอันเฮาก็ไปแต่เด็กเอา
อ่า
เผื่อไปฮอดผู้ไปแต่เด็กเอา
บืน บืนกับวันผิดจากร่วมในกับอาจารย์
อุ้ยไปมื้ออื่นทีเดียว มื้อ นอนคาน
บอกกินไหมแหละ นะ มันแห่กับไปบ่ได้จ้ะ
นี่
ยังก็เลย บ่เลย
เออ
นอนคานแบบเออ
อิหยัง
วันจันทร์ค่ะ
ไปวันวันจันทร์ก็ได้
โอ้วันจันทร์อันนี้
นะ
วันจันทร์
วันจันทร์
น้องบัวลาว
กูบอกให้แม่มึงโทรมาบอกแม่ยาว่ะ
น้องบัวลาว
นะโทรถามเขาเด้อเด้อว่ะ
น้องบัวลาวทั้งไปทางสองคอนไปเลย
มีอยู่บ่บอกหอยบอกฮีนะ
นึกขี่นี่
เลือกไปทางนั้นก็ได้
มีอยู่บ่บอกหอยนะ ต้องโทรถามมึงเขาเลยเว้ย เธอเธอว่าเบิดแล้วได้ลูกเอ้
แสดงว่ามาสอง
ยเลยได้
มาอันวันจันทร์นี่คือสิมาพออีกแล้วนี่
เราดูงานใจของข่อยเลยว่า
วันคานกับพ่อวันพุธกับพ่อ
นั่นนะ
อ้าว
เบิดผิดเลยป่ะลุง
บ่
วันอาทิตย์ วันจันทร์นี่ก็สิไปดงลาววันคานนี่ก็สิไปเอาคองนะ
อืม
ละมือได้สิบ่าวดุ
อืม
วันพุธนี่ก็สิขึ้นเมืองไทยพุทอง
ยสิพ่อสะ
โว้
อ่านโอ้ยบ่าวดุยฮะ
เออ พูดประหัสสุกร์เสาร์อาทิตย์แมนอยู่
คาชิมาโทษนัดเลิศแล้วจ้ะ
โอ้สินัดตั้งแต่หกโมงไว้
เออ
น่ะ
บัดนี้
เออ
<laughs>
เอา
บ่แม่นเพิ่นสินัด
บ่แม่นนะค่ะคุณมาแต่หกโมง
บ่แม่นสินัดแต่หกโมง
พาเอาใส่ได้บ่ไปถ่ายคลิปก่อน
บ้านใกล้กันเพิ่นว่าปืดมาคราวเดียว
เดี๋ยวบ่กล้ามาแหล้ว คันบ่มีหมู่
แม่นว่าบ่กล้ามานะ
แหม ไปสิตัวเนาะ
สิมาเมื่อนะเพราะว่าหมูมาวะ
อืม
เพิ่นมามืดเพิ่นญาติเนาะโอ้เพิ่นบ่มา
มือไหน
น้องเยี่ยมอยู่เฮือนผู้เดียวเพิ่นนะ
ญาติน้องเยอะ
เออมือนะ
เออได้
มือนะแต่ตามมันนี่ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวหั่นดิ
เออ
บ่มาแล้วว่าซั่น
แฮง
น้องเยี่ยมท้ามว่า
ไผสิไปแก่
แม่เอ้ยว่าซั่นเบามาดูก็เบามันจะว่าว่าเขาเดือนผู้เดียวบ่กล้ามา
<laughs> แฮงบ่กล้าเลยเนาะ
โอ้ยกล้า มันส่วนออนออนกับบ่มา ออนกาเตบาน มื้อนั้นก็เตบานนี่ออนนะ
อืม ตาอ่อนน่ะเพิ่นมักเตะบานได้
นี่
เคยเคยเตะ
ไปบอกเจ้าเฮ้ย
ฮอดสิบแล้ว
หึ
ฮอดสิบแล้ว วันนี้สิอำลาพระจากเด้อป่าลุง
ตากบไว้ก็บ่ได้ยัง
อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมส่องบ่าวดุ่ยเด้อป่าลุง
ทหาร
พอกันคลิปหน้า
เฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้มันแห้ง
สบายดี